การดูแลจิตใจตนเองเพื่อส่งเสริมสุขภาพจิตและป้องกันภาวะเครียดจากงานสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ฉุกเฉินและภัยพิบัติของพื้นที่ความมั่นคงเนื่องด้วยความเครียดเป็นหนึ่งในภาวะของอารมณ์ในแบบที่เราไม่สามารถควบคุมได้เราจึงต้องมีแนวทางการดูแลจิตใจให้ความรู้และแผนการจัดการความเครียดให้กับบุคลากรทางการแพทย์พนักงานจิตอาสาในระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินซึ่งอาจเกิดความเครียดสะสมโดยไม่รู้ตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติงานด้วยภาวะเร่งรีบที่ยุ่งยากซับซ้อนที่อาจส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันสร้างความสุขและคุณภาพการปฏิบัติงานในระยะยาว
ในส่วนของปัญหาที่เกิดจากความเครียดในบุคลากรสาธารณสุข ในประเด็นนี้สาเหตุหลักๆ เกิดจาก สอง ปัจจัยครับ ประเด็นที่ หนึ่ง คือสาเหตุภาระส่วนตัวนะครับ ประเด็นที่ สอง คือสาเหตุภาระงานจากงานประจำ ในส่วนของงานประจำที่เกิดขึ้นเราคงทราบกันแล้วว่าบุคลากรสาธารณสุขทั่วประเทศจะมีภาระงานที่ค่อนข้างสูงนะครับ ในระดับที่เราเพิ่มเท่าไหร่ก็บุคลากรตอบตอบสนองไม่เพียงพอนะครับ นี่คือประเด็นสาเหตุหลักที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่ปัญหาใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้จึงปัญหาอีกปัญหาหนึ่ง นั่นก็คือปัญหาภาระงาน ที่บุคลากรสาธารณสุขไม่สามารถจัดการให้จบสิ้นได้ในระยะเวลาอันสั้น ในที่นี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของปัญหาด้านความไม่สงบในชายแดนภาคใต้ และอีกปัญหาหนึ่งที่เข้ามาสดร้อนๆก็คือเรื่องโควิด สิบเก้า
กิจกรรมที่สร้างความตระหนักเกี่ยวกับความเครียดและผลกระทบทำให้เราต้องเรียนรู้ธรรมชาติของความเครียดและผลกระทบสู่สุขภาพ ความเครียดคือปฏิกิริยาทางร่างกายและจิตใจที่มีต่อการคุกคามจากเหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้มีการยากลำบากในการตัดสินใจและการใช้ชีวิตความเครียดนั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสีย การไม่มีความเครียดเลยจะทำให้เราขาดความกระตือรือร้นไม่ทะเยอทะยานทำงานสำเร็จได้ยากมีความเฉื่อยชาในการทำงานแต่การมีความเครียดมากไปจะให้ชีวิตไม่มีความสุขมีผลเสียต่อตนเองและผู้คนรอบข้างเราและเกิดโรคง่ายส่วนข้อดีการมีความเครียดในระดับปกติจะทำให้เราเกิดความกระตือรือร้นและทำงานได้สำเร็จง่ายขึ้นเวลาที่เราเครียดแล้วมักจะมีอาการทางร่างกายคือชีพจรเต้นเบาและเร็วหายใจสั้นและถี่กล้ามเนื้อตึงเครียดบริเวณต้นคอหลังบ่าไหล่แขนขาการไหลเวียนของเลือดไม่ปกติทำให้ปวดศีรษะข้างเดียวระบบขับถ่ายผิดปกติท้องเสียอาหารไม่ย่อยการนอนผิดปกติมากไปนอนไม่หลับเป็นต้นส่วนอาการทางจิตใจจะทำให้เราขาดสมาธิหงุดหงิดวิตกกังวลอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายมองโลกในแง่ร้ายมีความหวาดกลัวอย่างไร้เหตุผลขาดความเชื่อมั่นในตัวเองซึมเศร้าและอยากตายและในส่วนของพฤติกรรมอาจจะมีการรับประทานอาหารมากขึ้นหรือลดลงมีการใช้ยามากขึ้นมีอาการตาขยิบกล้ามเนื้อกระตุกเลี่ยงการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นอาจมีการใช้สารเสพติดดื่มเหล้าก้าวร้าว ความเครียดนั้นจะส่งผลกระทบทางตรงได้ เช่น การเกิดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการตัดสินใจผิดพลาด มีการดื่มสุรา หรือใช้สารเสพติดเพื่อแก้เครียด พร้อมทั้งยังส่งผลเสียต่อการสื่อสาร และสัมพันธภาพในที่ทำงาน ทำให้เราทำงานแบบด้อยคุณภาพ ปริมาณการผลิตลดลง หมดไฟ เหนื่อยล้า หรือลาออก มีผลกระทบต่อค่าใช้จ่ายที่มีปัญหาสุขภาพ อันสืบเนื่องมาจากความเครียด ผลกระทบต่อองค์กร ประสิทธิภาพ และคุณภาพการทำงานลดลง ประสิทธิภาพขององค์กรไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ขาดแคลนบุคลากรที่มีคุณภาพ หรือออกจากงาน การเรียนรู้และการจัดการความเครียดต้องเริ่มที่ความคิดอัตโนมัติ หรือความคิดเฉียบพลันที่เกิดขึ้น เรามาทำความรู้จักความคิดอัตโนมัติ ความคิดอัตโนมัติคือกระแสความคิดที่เกิดขึ้นโดยฉับพลัน เมื่อเราประสบเหตุการณ์ หรือสถานการณ์ใดๆ กระแสของความคิดที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ ส่งผลต่ออารมณ์ พฤติกรรม และสรีระของบุคคล สามารถทำงานได้เอง โดยไม่ต้องควบคุม เหมือนการหายใจ กระพริบตา เมื่อเราพบเห็นสถานการณ์ต่างๆ เช่น ข่าวเหตุการณ์ไม่สงบเป็นต้น เราจึงจำเป็นต้องมีแนวทางการคลายเครียด เป็นวิธีการคลายเครียดที่ต้องอาศัยการฝึกฝนสม่ำเสมอ การขจัดความเครียด ลดการสะสมความเครียด ป้องกันปัญหาสุขภาพจิตที่รุนแรงได้ การจัดการความเครียดที่ดี ควรดูแลตัวเองด้วยการจัดการอารมณ์ให้ได้ และมุ่งสู่การแก้ปัญหา มุ่งไปที่การจัดการด้านอารมณ์ ควบคุมบรรเทาและระบายอารมณ์ มุ่งที่ปัญหาหลัก เลี่ยงยอมรับและแก้ปัญหานั้นๆ พร้อมทั้งการส่งเสริมสุขภาพ ดูแลตนเองด้วยการดูแลสุขภาพกาย เพิ่มความเข้มแข็งทางจิตใจ และการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอ
การขจัดความเครียดที่สามารถนำไปใช้ได้ด้วยตนเอง ใช้เวลาไม่นานนัก และทำได้ทุกวัน นั่นก็คือ การฝึกสมาธิ การฝึกหายใจ การฝึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อ การปรับเปลี่ยนความคิด และการนวดกดจุดด้วยตัวเอง ซึ่งเรามีวิธีง่ายๆ การฝึกสมาธิ โดยการหลับตา หายใจเข้าออกห้ารอบ เพื่อรับรู้ความรู้สึกของลมหายใจ สังเกตที่ปลายจมูกข้างหนึ่งที่รู้สึกชัดกว่า ให้ทำประจำสม่ำเสมอ วันละ สิบถึงสามสิบ นาที การฝึกหายใจเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้ร่างกาย โดยหายใจเข้าลึกๆ ยาวๆ หายใจเข้านับเลขหนึ่งถึงห้า กลั้นหายใจไว้แล้วนับเลขหนึ่งถึงห้า หายใจออกยาวกว่า หายใจเข้านับเลขหนึ่งถึงสิบ การฝึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อ กำมือ เกร็งแขนแล้วคลาย หลับตาแน่น ย่นจมูก แล้วคลาย กัดฟันใช้ลิ้นดันเพดานปาก แล้วคลาย ก้มหน้าให้คางจดคอ แล้วคลาย เงยหน้าจนสุด หายใจเข้าลึกๆ กลั้นหายใจไว้ แล้วคลาย ยกไหล่สูง แล้วคลาย เขม่วท้อง แล้วคลาย ขมิบก้น แล้วคลาย งอนิ้วเท้า แล้วคลาย เหยียดขากระดกปลายเท้า แล้วคลาย
เมื่อเราพบว่าในใจเราเริ่มมีความทุกข์เริ่มมีความไม่สบายในใจ สิ่งแรกที่จะจัดการก็คือการจัดการมันครับ การจัดการปัญหาเรื่องความเครียดในใจเราจะแบ่งออกเป็นสามประเด็นด้วยกันครับ เริ่มจากง่ายที่สุดก็คือหนึ่ง การเลี่ยงครับ การเลี่ยงปัญหาคือการที่เราออกมาตั้งรับ เพื่อที่จะสั่งสมกำลัง สั่งสมความคิดดีๆ เพื่อในการเพื่อที่จะสามารถเข้าไปแก้ไขปัญหานั้นต่อไปได้โดยง่าย สิ่งที่สองคือการลดปัญหา การลดปัญหาคือการที่เราแบ่งปัญหานั้นออกเป็นส่วนย่อยๆ และทยอยแก้ลงไปทีละนิด ส่วนที่สามในการจัดการปัญหาก็คือการลองอยู่กับปัญหา โดยที่การลองอยู่กับปัญหาไม่ใช่การยอมรับปัญหานั้นโดยดุษฎี แต่การลองอยู่กับปัญหาคือการมองปัญหานั้นใหม่ในมุมมองใหม่ และหาทางจัดการปัญหานั้นได้อย่าง สมบูรณ์และเหมาะกับเรามากยิ่งขึ้น ในกรณีท่านคงรู้จักคำว่า New Normal จากการปัญหาโควิด สิบเก้า ที่เราสามารถจัดการปัญหาและปรับรูปแบบใหม่ในการใช้ชีวิตของเราครับ
เราสามารถฝึกฝน ทบทวนปัญหา เรียนรู้อารมณ์ และความรู้สึกของตัวเอง ซึ่งเหล่านี้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ประยุกต์ใช้เป็นต้นแบบบูรณาการด้านสุขภาพจิต เป็นประโยชน์ในการผ่อนคลายความเครียด และขยายผลไปยังบุคคลอื่น ๆ รอบข้างต่อไป
โครงการนี้จะมีประโยชน์อย่างมากกับประชาชน เพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยมีความรู้และก็นำไปใช้ได้จริงนะคะ แล้วก็จะเชื่อว่าทำให้ประชาชนของเรามีสุขภาพจิตที่ดี ทั้งกายและใจดีด้วยนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะนำไปปฏิบัตินะคะ จะเกิดประโยชน์กับตนเองอย่างมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ และศูนย์วิจัยระบบการป้องกันและดูแลผู้บาดเจ็บและฉุกเฉิน คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์